มารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย วันนี้ตรงกับวันออกพรรษาพอดีเลย อย่าลืมเตรียมตัวไปตักบาตรเทโวกันด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้ข่าวบันเทิงดูสนุกพร้อมกระจายแล้วค่ะ
สงครามเดือดของคู่สามีภรรยาที่ฮอตในตอนนี้ระหว่างร็อกเกอร์เสกโลโซกับภรรยาการวิภากรหลังกลายเป็นสงครามเฟซบุ๊กแฉกันไปมาอยู่พักใหญ่ที่มีทั้งถ้อยคำรุนแรงรวมถึงภาพโดนทำร้ายร่างกายล่าสุดการก็ออกมาแฉเปิดใจถึงเรื่องราวทั้งหมด
ก็เริ่มต้นมาจากวันที่3กันยานะคะ พี่ก็ นอนหลับอยู่ประมาณ 8-9 โมงเช้าเนี่ยนะคะแล้วอยู่ดีพี่เสกเขาก็เดินขึ้นมาแล้วก็ มาตบตีเหตุการณ์ก็คือพี่ไม่ได้คุยกับเขาเมื่อตั้งแต่ประมาณวันที่18สิงหาเนี่ยเนื่องจากเขาพูดจาไม่ดีกับพี่อะไรเงี้ยพี่เสกเขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปก้าวร้าวแบบแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าเนี่ยมานานมากละก็เลยปรึกษาหมอหมอว่ายังไงก็ต้องรักษามันก็มี2อย่างคืออาจเป็นโรคแบบจิตเขาอะโรคจิตหนึ่งแล้วก็ใช้ยาอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ทั้ง2อย่างพี่คิดว่าทั้ง2อย่างค่ะเป็นห่วงเพราะว่านั่นมันคือพี่ยังอยู่ในสินสมรสแล้วก็นั่นมันคือ ปากท้องลูกพี่ไงไอ้เรื่องเขามีผู้หญิงคนอื่นเนี่ย เขาคงมีมาตลอดแหละแต่พี่ไม่รู้เพราะว่าพี่แบบไว้ใจไม่ระแวงไม่อะไรเงี้ย
ตัวเราต้องการให้เรื่องนี้จบลงยังไงคะพี่
อยาก หลักๆเลยเดี๋ยวพี่อยากเอาลูกเข้าไปอยู่ในบ้านกับพี่4คนแล้วก็ให้เขาออกมารักษาตัวถ้าเขาไม่ได้เล่นยาจริงเขาก็ต้องบำบัดจิตอะค่ะมันอยู่กันไม่ได้แล้วค่ะขนาดเนี้ยตัวเขาคงต้องการจะหย่าพี่ก็ต้องการเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีนีเต็มตัวอีกคนแล้วค่ะสำหรับนางเอกสาวตาคมใหม่ดาวิกาล่าสุดเจ้าตัวลงทุนควักกระเป๋าซื้อที่ย่านสายไหมเพื่อเตรียมสร้างออฟฟิศให้กับธุรกิจมิสตาบายวิกันดาแม่แถมงานนี้ดาวกระจายยังแว่วมาอีกว่าเฉพาะค่าที่ก็ปาเข้าไป10 ล้านบาทซะแล้วโอ้ไม่สวยไม่เลิศทำไม่ได้นะเนี่ย
คุณแม่ค่ะคุณแม่ซื้อให้ก็เลย คิดแผนที่จะทำให้มิสตาร์เนี่ยเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นค่ะแล้วก็คง หาอะไรทำอย่างแบบ เป็นที่แบบ ศูนย์รวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรายังไม่มีหน้าร้านด้วยค่ะก็มิสตาร์ก็มาได้นะคะ
เห็นว่าลงทุนไป10 ล้านเลยจริงไหมเฉพาะที่
คือมันมีส่วนอื่นด้วยค่ะเราเอามาแค่ทำแค่ส่วนนิดๆค่ะก็ไม่ ก็ถือว่าเป็นเหมือนคุณแม่ค่ะคุณแม่เก็บไว้ให้ในอนาคต
สาวใหม่ลงทุนทำธุรกิจด้านนางเอกสาวหน้าหวานแต้วณ ณฐพรก็ขอไปเสริมดวงเฮงด้วยการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่ให้ใช้ไล่ชนิดงานเข้าแน่นมาซะด้วย
คือใครเปลี่ยนก็คงอยากให้ชีวิตดีขึ้นนะเนอะก็ไม่ว่าจะเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะดีมากน้อยแค่ไหนก็ไม่ให้มันแย่ลงละกัน ก็ขอให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าแบบไม่ต้องแบบให้ฉายาอะไรหรอกแต่ว่าคือเหมือนเราก็จะพยายามพัฒนาฝีมือไปอีกเพราะแต่ว่ากว่าจะได้ตำแหน่งนั้นจริงๆมันคงแบบว่าไม่ใช่แค่นี้มีคนอีกเยอะแยะมากที่แบบเหมาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านหนุ่มเคนภูมิภูมิก็งานเข้าอีกระลอกใหญ่โดนเมาส์แรงกว่าเดิมว่าสถานะตอนนี้กับสาวน้ำตาลพิจักขณาไปไกลเกินกิ๊กกักกันซะแล้ว แต่งานนี้หนุ่มเคนก็ขอ say no แบบทันควันมาว่าไม่จริงไม่จริงนะครับแถมไม่หวั่นว่าหนุ่มไผ่พาทิตหวานใจตัวจริงของสาวน้ำตาลจะเข้าใจผิดเพราะสถานะแค่เพื่อนกันเท่านั้นเจอมรสุมบ่อยแบบนี้หนุ่มเคนก็เลยขอเคลียร์คิวบวชให้จิตใจสงบซะเลย
อ๋อครับก็ วางไว้มกราครับ ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์คิวแล้วก็ กำลังเตรียมงานให้ทางคุณแม่เตรียม ก็ตื่นเต้นกันครับ
มกรานี้ได้เลิกได้วันหรือยังคะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เป็นวัดไหน
วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 18 มกราครับ อันนี้ น่าจะชัวร์ที่สุด <laughs> แต่ยังแบบไม่ confirm เท่าไหร่
วัดที่ไหน
วัดม่วงชุมครับที่สิงห์บุรีครับ เป็นวัดแถวบ้านแล้วก็เป็นวัดที่เราเคยบวชตอนเด็ก ๆด้วยครับ ตอนนี้ก็เลยกลับไปบวชแล้วก็เหมือนเป็นวัดที่เราได้เจอกับคนในครอบครัวด้วยญาติๆด้วย
ถือฤกษ์ดีจัดพิธีบวงสรวงไปแล้วในเช้าวันนี้สำหรับละครรีเมคเรื่องสัญญาแค้นแสนรัก ที่ได้คู่พระนางไนกี้นิธิดลประกบคู่กับสาวเสน่ห์แรงมิววรรณรสแม่งานในทั้งคู่ก็เลยโดนจับตามองเป็นพิเศษ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่ากุ๊กกิ๊กกัน กลับมาร่วมงานกันอีกแบบนี้จะเป็นประเด็นอีกหรือเปล่านะ
ไม่มีอะไรหรอกให้คนติดตามไป
คนติดตามใน
วิวก็น่าจะคู่จิ้นไปเรื่อยเปื่อยอีกแล้ว
ปกติเวลาเราร่วมงานกับพระเอกคนไหนก็จะมีข่าวของคนนั้น
มันก็เป็นในละครอยู่แล้วค่ะ ก็เห็นว่าถ้าพอจบละครมันก็ไม่ได้มีอะไรมันเป็นกระแส สำหรับเราเรามองให้ว่า คนดูแฟนละครดูแล้วมันอินอ่ะดูแล้วแบบมันจิ้นมันดีกว่าที่ดูแล้วไม่เข้ากันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเอาไฮไลท์ไปดูกันก่อนนะคะ ส่วนช่วงหน้ามิ้งจัดเต็มกับข่าวชุดใหญ่แน่นอน
ก็ไม่รู้ว่าที่คุยคุยนี่คิดอะไรหรือเปล่า
แหมขนาดแต่งตัวแบบเสื้อซีทูแต่ข้างในเป็นเสื้อกล้ามยังถามเลยว่าไปไหนอะ
<laughs> เห็นท่าแบบนี้ก็รู้เลยใช่ไหมคะ ว่าวันนี้มิ้งมีข่าวของน้องวันใหม่ ขวัญใจของบ้านฉัตรบริรักษ์มาฝากกันค่ะ
ขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวน้อยที่มีงานเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายแบบเดินแบบพรีเซนเตอร์หรือแม้แต่งานละครน้องหมวยก็มีหมด แต่ที่เห็นจะถูกใจแฟนๆ คงจะเป็นการเดินแบบโพสท่าของวันใหม่เนี่ยแหละ ก็แหมมีครูดีอย่างพี่มากกี้ราศีมา train ให้ใช่ไหมคะ
ที่โพสต์ใช่ไหม ก็ใช่ใช่พี่กี้ก็เคยมาที่บ้านมาแหย่ๆเดินกันเล่นๆใช่ใช่ใช่ก็แบบมาซ้อมกันสิอะไรเงี้ยก็แบบว่าให้ทำ ก็
เขาชอบไหมคะ
ชอบ
ด้านน้องชายคนเล็กหนุ่มพัดเรียนจบแล้วก็เลยเผยถึงเรื่องรักให้ดาวกระจายทราบมาเบาๆว่าตัวเองก็มีสาวที่คุยๆอยู่ด้วยนะ
มีคุยไหมก็เหมือนก็ไม่รู้ว่าที่คุยคุยนี่คิดอะไรหรือเปล่า <laughs> คือมันก็มีคุยแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับคุยแบบทั่วๆไปอะไรเงี้ยครับ
เป็นสาวในหรือนอกวงการอะไร
ก็เป็นคนรู้จักเพื่อนๆกันนี่แหละครับ
สาวโฟร์ ศกลรัตน์ก็ยิ้มไม่หุบเมื่อนักธุรกิจไฮโซหมื่นล้านนัทณัฐพล take care ดูแลครอบครัวตัวเองชนิดว่าดีเฟอร์ในงานคอนเสิร์ตกามิกาเซ่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาส่วนคุณแม่ตัวเองเป็นปลื้มฟุด
คุณแม่ชอบพี่นัทบอกว่าเป็นผู้ชายที่น่ารักค่ะแล้วก็ เป็นคนที่ทำธุรกิจทำงานอะไรเงี้ยก็จะเข้าสังคมบ่อยรู้ว่า ต้องไปไหนทำยังไงมารยาททางสังคมแม่บอกว่าน่ารักค่ะ
ด้านสาวนุ่นรมิดาก็เผยถึงเรื่องรักสุด happy ว่าปลายปีนี้มี plan จะไปซิ่งมอเตอร์ไซค์กับหวานใจอย่างหนุ่มหลุยส์ไกลถึงประเทศเวียดนามรวมไปถึงการถ่ายชุดเซ็กซี่ที่สาวนุ่นบอกว่าคงพักไปก่อนเพราะว่าแฟนหนุ่มหลุยส์สกอตยังไม่อนุมัติค่ะ
แหมขนาดแต่งตัวแบบชุดเสื้อซีทูแต่ข้างในเป็นเสื้อกล้ามยังถามเลยว่าไปไหนอะทำไมทำเสื้อโอ้โหเสื้อซีทูเลยเหรอแล้วถ่ายชุดว่ายน้ำอะคือเขาไม่ว่าหรอกแต่เขาก็จะแบบ จุดขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะตัดปัญหาตรงนั้นทิ้งไว้ซะ ไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ย
เห็นว่าปลายปีนี้ plan กับว่าจะไปเที่ยวอิตาลีกัน
อิตาลีคงไม่ได้ไปแล้วค่ะมันมี plan ที่ไม่ได้ทำงานเลยจริงๆก็คือมีเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเวียดนามกันโดยเราซ้อน ดีใจได้ซ้อนกัน น่าจะเป็นปลายธันวาหรือมกราเนี่ยค่ะ
ในที่สุดก็ได้ทราบผลกันไปแล้วเมื่อค่ำวานนี้ว่าสาวงามจากประเทศคิวบาวัย 27 ปี มิสลี่กราเซียคนนี้สามารถโชว์ความสวยโดดเด่นและตอบคำถามได้โดนใจกรรมการเอาชนะสาวงามจาก 85 ประเทศทั่วโลกคว้ามงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2014 ที่จัดขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกไปครองได้สำเร็จพร้อมกับเงินรางวัล 40,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,300,000 บาทโดยน้องปลาปรพัฒน์สอนดิดดำรงตัวแทนสาวงามจากประเทศไทยก็สามารถคว้าตำแหน่งชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยมมาได้หลังจากนี้ Miss Grand International 2014 จะเดินสายขอบคุณสื่อและร่วมโครงการและรณรงค์ยุติสงครามความรุนแรงทุกรูปแบบ Stop the War ตามเจตนารมณ์ต่อไปค่ะ ว้าวใกล้หน้าหนาวทีไรคอนเสิร์ตก็ใกล้เข้ามาทุกทีหนุ่มบอยตรัยก็ชวนสมัครพรรคพวกนักร้องนักดนตรีมาร่วมแจมในเทศกาลดนตรีชื่อน่ารักรักล้นจนอมยิ้ม Season of Love Song ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายนและ 30 พฤศจิกายนนี้ที่ตลาดน้ำสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเรียกว่างานนี้ฟังบทเพลงรักจนฟินลืมหนาวแน่นอน
ยังมีข่าวเข้มๆและสเก็ตดาวขำๆมีมาให้ดูเป็นประจำในช่วงหน้าค่ะ ช่วงนี้พี่ฮายอาภาพรน้ำหนักลดฮวบเป็น 10 กิโลเลย เกิดอะไรขึ้นคะพี่ฮาย
มาอัดรายการท้องทะลุดาวแบบ new look หุ่นเสียจนหลายคนต้องร้องโอ้สำหรับลูกทุ่งสุดแซ่บพี่ฮายอาภาพรที่น้ำหนักลดลงไปถึง 15 กิโลถามไปถามมาถึงได้รู้ว่า
จริงๆแล้วมีวินัยค่ะ มีวินัยกับตัวเองมากขึ้นรักตัวเองหันมาดูแลตัวเองก็เรารู้แล้วว่าสุขภาพเราเริ่มไม่ดีแล้วเราอ้วนมาหลายปี คลีเลชั่นร่างกายเอาสารพิษออกจากร่างกายให้หมด ลุกเลยค่ะลุกขึ้นมาทำให้ตัวเองดูดีแล้วก็สุขภาพแข็งแรง
มีมาส่งท้ายกันเป็นประจำค่ะ กับช่วงนี้ อาราเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้เป็นบรรยากาศการพบปะกับน้องๆสื่อมวลชนของซุปตาตลอดกาลเบิร์ดธงชัย และเหล่าน้องรักนักร้องไม่แอมมาชาก้อยตีนา ก็แหมมาเจอกันทั้งทีงานนี้ก็อดไม่ได้ที่จะปล่อยมุกให้คนดูอารมณ์ดีแบบเนี้ย
เน้นย้ำทุกคนเลยนะครับว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ เดือน เลื่อนยังงงนะครับเดือนกุมภาพันธ์เรามีแน่นอนครับวันที่ 28 29 30 31 ความฟิตความพร้อมเป๊ะมากครับช่วงนี้ลองสังเกตดูหน้าทุกคนว่า สดใสมากครับ ทำหลายรอบแล้วครับทำหลายรอบแล้วครับ ความฟิตความพร้อมเป๊ะมากครับช่วงนี้ลองสังเกตดูหน้าทุกคนว่า สดใสมากครับ ทำหลายรอบแล้วครับทำหลายรอบแล้วครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วค่ะ พรุ่งนี้อย่าลืมกลับมาดูข่าวบันเทิงล้านลา กับมิ้งและดาวกระจายกันอีกนะ ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจากไอคอนิก เครื่องประดับจากมิสพิตตี้ วันนี้ สวัสดีค่ะ